เมื่อวานผมไปเที่ยวมา ฮะที่ไหนวะ ที่ผับเป็นไงมั่งวะ ไปดูโคโยตี้มา เป็นไง เอ็กไหมวะ แรกๆก็เฉยๆนะเว้ย อ้าวเหรอ แต่พอก็ไปดูใกล้ๆเท่านั้นแหละมึงเอ้ย มันถอดหมดเลยเหรอวะ แม่กูไอ้สัตว์บริเวณใดเปลี่ยนครกบ่อยที่สุด บริเวณไหนล่ะครับ เฉลย พระตำหนัก เฮ้ยนาย อะไรเกี่ยวกับ Facebook
ไม่รู้ดิ
เฟซ Library วันก่อนครับ ฮะทำไมเหรอครับ ถึงเวลาเที่ยงปุ๊บโรงอาหารเสียงดังปั๊บ เจอคนพักเที่ยงแห่กันไปทานอาหาร เปล่า เจอข้าวกลางวาน นั่นมันข้าวกลางวัน ไอ้คลุ้ย อ้าวเฮ้ย เดี๋ยวนี้ทำกับข้าวกินเองแล้วเหรอ เออ ตั้งแต่ที่ได้ฟังพระเทศน์วันก่อน พระท่านว่าไงวะ ท่านว่ามันทำทานนะลูก ไอ้ชัด เจ้าจงเลือกอาวุธตามที่เจ้าอยากฝึกมาหนึ่งชิ้น ข้าขอทวน เจ้าจงเลือกอาวุธตามที่เจ้าอยากฝึกมาหนึ่งชิ้น ข้าขอทวน เจ้าจงเลือกอาวุธตามที่เจ้าอยากฝึกมาหนึ่งชิ้น ข้าขอทวน ไอ้คลุ้ย วันก่อนปวดหัวมาก ไม่รู้เป็นอะไร ไปซื้อยามากิน อีกวันหนึ่งหายเลยครับ โอ้โห ยาเขาดีจริงๆจำไม่ได้ว่าไปวางไว้ที่ไหน วันก่อนครับ เออคือว่านี่มันบทกูนะครับ ไอ้นาย อะไรเรียกว่า Facebook
ไม่รู้ดิ
Face Paper เหงาจัง เคยมีวิธีทำให้หายเหงามั่งไหมเนี่ย ต้องใช้ใบน้อยนาบักผม นั่นมันเหา ฝนตกอย่างนี้แถวบ้านกูผีไม่กล้าเข้าเลย
ทำไมครับ
แม่งมีน้ำขลัง หมีอะไรโรคจิต เมียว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 พ่อมงอะเอาใหม่เอาใหม่หมีอะไรโรคจิต หมีอะไรวะหมีภูไงครับทำไมล่ะครับ มันไม่ใส่กางเกง เออทุยนักเรียนเราควรกินข้าวให้ตรงเวลานะครับ เอ้าไม่ได้กินให้ตรงปากเหรอครับ เฮ้ยนายเวลาเราเจอผีเราจะทำยังไงวะ อ๋อ ก็แกล้งตายดิไอสัตว์นั่นมันหมี ซื้อหูฟังไร้สายมาโคตรเจ๋งเลย ของกูเจ๋งกว่า กูมีหูฟังไร้เสียงเว้ย ไอสัตว์โคตรเจ๋งเลย เฮ้ยนี่ กล้วยอะไรมาจากภาษาอังกฤษ มันกล้วยอะไรล่ะครับ banana ไอ้เหี้ย part ที่แล้วมึงก็ fish มา part นี้ banana เหรอวะ เฮ้ยบ้านมึงกินปลาทูเป็นกันไหมวะ อ๋อเป็นดิ บ้านกูกินเป็นกันทั้งบ้านอร่อยดี เฮ้ย กินเข้าไปได้ยังไงวะดิบๆทำไมไม่เอาไปทอดกันก่อน เอาไอ้สัตว์ ขอทราบบ้านเลขที่ด้วยครับ สิบสอง สิบสองทับหนึ่งครับ ตำบลอะไรครับ ส่วนมากก็จะตำบลครกนะฮะ คุณรู้ผลของการขยันหมั่นฝึกฝนไหมครับ ผมไม่รู้อะครับ ยังไงล่ะครับ ฝนจะเชื่องและตกตามฤดูกาล บางทีอาจจะขอมือได้ด้วยนะครับ มันใช่เหรอวะ ไปหาหมอฟันมาลำบากเลย หมอบอกเป็นโรคไกลถึงโคราช โรคอะไรวะ โรคมะเร็งที่ปากช่องครับ ไอสัตว์ช่องปาก ลุงลุงมีขนมรสที่ยังไม่ได้ทำศัลยกรรมไหมครับ ขนมอะไรของเองวะ ก็ขนมรสดั้งเดิมไงครับ มอนซ่อนผ้าตุ๊กตาอยู่ข้างหลัง ตกลงมึงจะซ่อนอะไรกันแน่วะ เฮ้ยนี่มึงว่างไหมวะเนี่ย กูไม่ว่าง กูกำลังคุยกับมึงอยู่ วันก่อนนะครับ มีฝรั่งมาถามผมด้วยละ เขาถามว่าอะไรวะ Are you sure แล้วมึงตอบไปว่าไงวะ ผมเลยตอบไปว่า no no อาผมเป็นคนดี พ่อมึงอะ น้องผมเป็นนายพลแล้วครับ โหยศสูงเหรอครับ อ๋อบ่าวครับมันอายุสิบห้าแล้วก่อนหน้านี้มันเป็นเด็กชายพล เห็นกระเป๋าผมมั่งไหมครับเนี่ย กระเป๋าอะไรเหรอครับ อ๋อมันเป็นกระเป๋าเดินทางนะครับผมวางไว้ตรงนี้ไม่รู้มันหายไปไหนแล้วนะครับ ป่านนี้มันคงไปไหนต่อไหนแล้วล่ะครับเออทุยช่วงนี้มีไฟว่ะว่าจะทำโอซะหน่อย ทำโอทีเหรอคะ โอวันตินไฟกำลังร้อนได้ที่เลย ผมขออยู่ฝ่ายตรงข้ามรัฐบาลนะครับ ฝ่ายค้านเหรอครับ ฝ่ายรัฐหุบ เอาไอ้สัตว์ เมื่อกี้ผมเดินเข้าซอยมาเกือบเสียตัวเลย อะโดนอะไรวะ ไปเจอต้นไทรอะดิไทรพ่อมึงอะเขามีแต่ต้นไทรไอ้ควยมือถือรุ่นผมเนี่ยโคตรสะอาดเลยนะครับ ทำไมวะ มีคนใช้เยอะ ไอ้เหี้ยไอ้ควยไอ้สัตว์ อะไร ด่ามึงไง อ๋อไอ้เซเว่นไอ้โรงพยาบาล อะไร ก็ด่ามึงไง มึงด่าอะไรของมึง งงอะดิเจอกูด่าไม่หยุดท่อน้ำบ้านผมตันพี่เอาสีไม้มาให้ผมทำไมครับเนี่ย สีไม้ระบายน้ำไงน้องเฮ้ยนายโลตัสอยู่แถวไหนวะ อยู่ใกล้ๆกับ เก้าจุดเก้า ขีดตัดอะ ตัดพ่อมึงอะ ต้มยำอะไรเนี่ยเค็มชิบหายเลย ต้มยำทะเลครับ หมาพันธุ์อะไรวิ่งเร็วที่สุดในโลก พันอะไรเหรอครับ พันกิโลเมตรต่อชั่วโมง งูอะไรขายติ่ม ไม่รู้ดิงูหางกระดิ่งไงครับ วันนี้ผมมีวิธีทำให้คุณอินเทรนได้นะครับ ทำยังไงครับ ไม่ยากครับแค่คุณเข้าไปยืนในรถไฟคุณก็สามารถอินเทรนได้แล้วครับ อ่าอินเทรนจริงๆเออทุยขนมอะไรหยาบคาย ขนมอะไรวะ กระยาสัตว์ทำอาหารอร่อยแน่กันคราวนี้ ทำไมเหรอครับ เขาบอกว่าจะมีฝนฟ้าคะนองเอาเป็นคนอซุปก้อนด้วยนะครับเออทุยโอ้ยังติดชาร์จอยู่เลยนะครับเนี่ยอะเพลงอะไรวะ เปล่าแบตเตอรี่ อ่ะไอสัตว์เป็นไงบ้างครับไปเที่ยวสวนสยามมา คราวหน้าไม่ไปแม่งละค่าผ่านประตูแม่งแพงว่ะงั้นคราวหน้ามันก็เข้าทางหน้าต่างดิวะไอสัตว์แก๊สสามารถเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตได้นะครับยังไงครับเพราะว่ามันเป็นวัตถุ ไวไฟ